มาดูเรื่องของเส้นทางการจราจรกันบ้างนะคะ บชน.ก็ออกมาแนะเส้นทางค่ะ ให้ประชาชนที่จะมุ่งหน้าแยกปทุมวันเนี่ยเลี่ยงม็อบเคาะหม้อที่เขามีกันอยู่ช่วงนี้นะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้เกิดการจราจรติดขัดได้ ทั้งนี้ก็สืบเนื่องมาจากนะคะที่มีการปรากฏทางโซเชียลบอกว่าวันนี้เนี่ยทางกลุ่มผู้ชุมนุมเขาประกาศนัดรวมตัวกันที่สกายวอล์ก MBK สิบเจ็ดนาฬิกาแต่อย่างที่ทราบนะคะ เลื่อนมาให้เร็วขึ้น สิบหกนาฬิกาแล้วพลตำรวจตรีปิยะตาวิชัยรองผบชน.บอกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็มีความกังวลนะคะเกี่ยวกับการชุมนุมในช่วงนี้เพราะว่ามีการระบาดของโควิดอยู่ โดยเฉพาะผู้ชุมนุมที่มีการเข้าร่วมชุมนุมในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า กุมภาพันธ์ร่วมกับชาวพม่า และยังคงเดินทางมาชุมนุมต่ออีกหลายพื้นที่ เพราะว่าในกลุ่มผู้ชุมนุมชาวพม่าเนี่ยก็มีบางส่วนนะคะที่มีเครือข่ายที่เดินทางมาจากจังหวัดสมุทรสาครด้วย จึงอาจจะสุ่มเสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิด สิบเก้า
เออ น่ากลัวนะเออ
นี่แหละใช่ ท่านก็เลยเตือนนะ
อืม
อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของการทำผิดกฎหมายค่ะ
ครับ
ทั้งในส่วนของพรกฉุกเฉินและพรบโรคติดต่อนะคะ ที่มีการประกาศใช้ในช่วงของการแพร่ระบาดโควิดด้วย แต่อย่างไรก็ตามในส่วนของกองบัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยก็มีการประสานให้พื้นที่บกนหกค่ะ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีการจัดชุมนุมเตรียมพร้อมรับมือ โดยจัดเจ้าหน้าที่ตำรวจสองกองร้อยนะคะ ดูแลความปลอดภัย และยังสามารถใช้กำลังตามสถานการณ์ หรือการบริหารกำลังตามที่เหมาะสม พร้อมทั้งจัดกองกำลังควบคุมฝูงชนสำรองอีก สาม กองร้อย เพื่อดูแลสถานการณ์ด้วยค่ะ
ขณะที่ท่านพล ตำรวจตรีจิรสันต์แก้วแสงเอกนะครับ รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่าช่วงเวลาที่มีการชุมนุมดังกล่าว ถือว่าก็เป็นช่วงเวลาเร่งด่วนนะน้องแอน ตอนเย็นแบบนี้เลิกงานเนี่ยที่ถามคุณเบญจพรไปเมื่อสักครู่นี้นะนะครับ
อืม ค่ะ
จึงส่งผลกระทบต่อการจราจร ทางนี้ในพื้นที่ดังกล่าวมีการจราจรหนาแน่น แล้วก็เป็นเส้นทางหลักอยู่แล้วด้วย ซึ่งประชาชนใช้นะครับในการสัญจร ประกอบกับกรุงเทพมหานครนั้นอยู่ในช่วงของการเปิดเรียนอาจจะมีฝนตกในเขตพื้นที่ ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อการจราจรได้ เพื่อความสะดวกในการเดินทางนะครับ จึงขอให้หลีกเลี่ยงเส้นทางดังกล่าวตั้งแต่เวลา สิบห้า นาฬิกาเป็นต้นไปจนกว่าจะเสร็จสิ้นการชุมนุม โดยเส้นทางที่อาจได้รับผลกระทบนั้น และควรหลีกเลี่ยงก็คือถนนพระรามหนึ่งนะครับ แยกเฉลิมเผ่าถึงแยกเจริญผล ถนนพญาไทจากแยกราชเทวีถึงแยกจุฬาสิบสอง ทางนี้เส้นทางที่แนะนำให้ประชาชนใช้ เพื่อหลีกเลี่ยงถนนเพชรบุรี ถนนบรรทัดทอง ถนนพระรามสี่ ถนนอังรีดูนัง ถนนราชดำริ ถนนวิทยุ ซอยจุฬาลงกรณ์เก้า แล้วก็ซอยจุฬาลงกรณ์สิบสอง ด้วยกัน
ค่ะ
ขณะที่ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ กลุ่มราษฎรแล้วก็ ความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในโลกออนไลน์เองเนี่ยนะครับ Twitter เองนะครับ ที่เป็น Twitter ของกลุ่มราษฎรที่ใช้ Twitter ว่า แอท เดอะ ราษฎรเนี่ยนะครับ
อืม
ก็มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Twitter บอกว่านะครับตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาเจ็ดนาทีก็ตั้งแต่ช่วงบ่าย
ค่ะ
บอกว่าพี่ๆเสื้อแดง
อืม
เริ่มทยอยมากันแล้วแสดงว่ามีสีแดงมาด้วยเหรอ
อืม
วันนี้เรามีนัด สิบหกนาฬิกาเจอกัน
นี่ไงคะ ชัดเจน
อ่าก็มีพี่บางคนใส่เสื้อสีแดงนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้แดงทั้งหมดถูกไหมที่เราเห็นเนี่ยนะครับก็จะมีเป็นบางคนพอแซมๆแต่ไม่แน่ใจว่าเขาต้องการแสดงสัญลักษณ์อะไรหรือว่าอย่างไร
<chuckles> อา ค่ะ อืม
ซึ่งต่อมา สิบสี่นาฬิกาสิบสี่ ขออภัยครับ สิบสี่นาฬิกาสิบนาทีรุ้งปนัสยา
อืม
สิทธิจิรวัฒนกุลโฆษกกลุ่มราษฎรเนี่ยก็มีการโพสต์ภาพพร้อมกับข้อความผ่านทาง Facebook โดยระบุว่ารถฉีดน้ำสามคันนี่เป็นการแจ้งข่าวบอกทางกลุ่มบอกว่ารถฉีดน้ำสามคันมุ่งหน้าเข้าแยกปทุมวันแล้วนะครับพร้อมกับอุปกรณ์ส่งเสียงรบกวนระยะไกลหรือว่า
ค่ะ
แอล อาร์ เอ ดี เนี่ยนะครับและ สิบสี่นาฬิกายี่สิบสี่นาทีกลุ่มราษฎรก็มีการรายงานว่าคอฝอกำลังเดินทาง
อืม
คอฝอก็คือกองร้อยควบคุมฝูงชน
ค่ะ
นะครับจากนั้น สิบสี่นาฬิกาสี่สิบเก้านาทีรุ้งปนัสยาก็มีการโพสต์คลิปวิดีโอพร้อมกับระบุว่าคอฝอซักซ้อมการควบคุมตัวแล้ว
อืม อืม
ขนาดนั้นเลยนะฮะนนี้รุ้งนิดทราบการข่าวเร็วนะครับแล้วก็บอกว่าเก่งจริงๆเรื่องจับผู้ชุมนุมเก่งแบบนี้ไปจับบ่อนให้ด้วยนะคะ
ค่ะ อืม
รุ้งโพสต์อย่างนั้นครับ
แหม โพสต์เหมือนมโนเลยนะคะ เมื่อสักครู่เห็นผู้ชุมนุมบางท่านนี่ โอ้โฮ ตีจนหม้อนี่บุบแล้วนะแต่เราสังเกตเห็นอุปกรณ์ที่เขาใช้ตีเนี่ยเป็นค้อนนะพี่แจ๊ค
บุบไปแล้วนะ อืม เขาใช้อะไร อ้าว
ค้อนที่หัวเป็นเหล็กอะโอเค
เหรอ
ค้อนนี่คือเครื่องมือช่างนะแต่
ครับ
เอ่อ เรา เรามีความรู้สึกเป็นห่วงนะ ที่เห็นค้อนแล้วนำไปทุบจนหม้อบุบขนาดนั้นมันก็เป็นอาวุธได้เหมือนกันนะ
อืม อืม อันเนี้ยก็กำลังจะตั้งข้อสังเกตประเด็นนี้เหมือนกัน
เออ ค่ะ
ว่าในเรื่องของการชุมนุมเนี่ยนะครับถ้ามีการประชาสัมพันธ์แล้วก็บอกให้เอาหม้อ
อืม อืม
ให้เอาสิ่งที่จะเคาะหม้อมาได้เนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เอาเข้าสู่ที่ชุมนุมเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นอาวุธ
ค่ะ อืม
นะฮะไอ้พวกนี้เป็นอุปกรณ์ของแข็งใช่ไหมเป็นโลหะใช่ไหม
ใช่ อา
โดนหม้อทุบหัวเนี่ย
อา
หัวแตกได้
ใช่
โดนตะหลิวโดนโอ้เมื่อกี้น้องแอนเห็นค้อนเลยเหรอ
ค้อนเลยค่ะ เมื่อกี้เห็นเต็ม ๆ ตาเลยนะคะผู้ชุมนุมใช้ค้อน
ถ้าค้อน โอ้โหนั้นอย่างนั้นเป็นอาวุธเลยแหละ
อา แล้วพี่แจ๊คพูดถึงตะหลิว
อ่า
ตะหลิวเนี่ยมันก็จะมีมุมหนึ่งด้านหนึ่งที่มัน
ครับ เนี่ย มันแหลม
มันแหลมคมนะ
เนี่ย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 อย่างนี้เป็นตะหลิวแล้วเมื่อกี้ฝาหม้อก็มีแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะฮะมันใช้เป็นอาวุธได้นะ
อา ค่ะ อืม
นะฮะ
นี่แหละ
เป็นของแข็งที่คือเอาไปฟาด สมมุติว่าเอาไปฟาดหัวไปฟาดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
โอ้มีมีเลือดอาบอะแล้วกระทะหนาด้วยพี่
เนี่ย อา ๆอย่างอา ถูกต้อง
กระทะอย่างหนา
เอาแค่กระทะนี่ก็ไม่รอดแล้วนะคะ
ไอเนี้ย เล็กๆแบบเนี้ยโอ้โหแล้วดูดูเคาะสินะเคาะจนบุบไปแล้วอะ
อัน ใช่ค่ะ
นะฮะ
เนี่ย ๆ ๆ ภาพเมื่อสักครู่เนี่ยแหละ ไล่มาประมาณเนี้ยนะคะเดี๋ยวจะเห็นอืม
ผมเป็นห่วงถ้าเกิดภาพของการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจำเป็นจะต้องกระชับพื้นที่
ค่ะ
หรือว่าจำเป็นจะต้องให้ผู้ชุมนุมเนี่ยออกจากพื้นที่ชุมนุมเนี่ยแล้วตำรวจประชิดเข้าไปเนี่ยโอ้เนี่ยเหรอฮะโอ้โห
นี่ไงคะ นั่นไงเห็นไหม
นี่นี่ค้อนตีตะปูเลยอะ
ค้อน ก็ใช่ไงคะ หัวเป็นเหล็กนะ
นี่ไงผมไม่อยากนึกภาพ
อา
ถ้าตำรวจเข้าไปกระชับพื้นที่แล้วก็ค
อื่ม
อยๆตีวงล้อมแคบเข้าไปแคบเข้าไปเนี่ย
ค่ะ
ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นนะสิ
อืม นะ เป็นห่วงนะคะ อา